รวม 5 ท่าการทรงตัว เราไปดูกันเลยค่ะ
ท่าที่ 1 ยืนขาเดียว ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. ยืนตรง แยกเท้าออกเล็กน้อย 2. ยกขาข้างหนึ่งขึ้นเล็กน้อย 5-10 เซนติเมตร 3. วางมือไว้ที่เอว หรือกางแขนออกเพื่อช่วยในการทรงตัว 4. จ้องไปที่จุดคงที่ด้านหน้า 5. ค้างท่า 20-30 วินาที แล้วเปลี่ยนขา ประโยชน์ที่ได้รับ ฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และข้อเท้า เพิ่มความมั่นคงในการยืน ลดความเสี่ยงต่อการล้ม
ยืนส้นเท้าต่อปลายเท้า ขั้นตอนปฏิบัติ ยืนตรง วางส้นเท้าข้างหนึ่งชิดกับปลายเท้าอีกข้างหนึ่ง เหมือนยืนบนเส้นตรง 2. มือกางออก หรือประสานไว้ด้านหน้าเพื่อช่วยสมดุล 3. จ้องมองตรงไปข้างหน้า แล้วค้างไว้ 20-40 วิ พอครบเวลาสลับขาแล้วทำซ้ำ สลับขา ประโยชน์ของท่า ฝึกการควบคุมร่างกายในแนวหน้าและหลัง พัฒนาความมั่นคงของข้อเท้าและสะโพก ช่วยให้การเดินมั่นคงขึ้น
การเดินส้นเท้าต่อปลายเท้านะครับ คือการยืนตรง ส้นเท้าของเราชิดกับปลายนิ้วเท้าอีกข้างหนึ่ง กางแขนออกเล็กน้อย เพื่อการ balance และการทรงตัว เดินช้าๆ ประมาณ 10 ถึง 20 นาทีนะครับ เพื่อการ balance ตัวไปช้าๆ เราจะไม่ใช้ความเร็วนะครับ แล้วเราก็จะหมุนกลับไปด้านเดิมอีกรอบหนึ่ง ต่อปลายเท้าเหมือนเดิม ท่าเดิมเหมือนเดิม ช้าๆ ใจเย็นๆ เพื่อการ balance ของตัวเองนะครับ ช้าๆ ประโยชน์นะครับ คือการช่วยเรื่องการ balance ของตัว การทรงตัวให้สมดุลของร่างกายครับ
ท่าที่สี่นะคะ กระโดดยืนค้างขาข้างเดียวนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เอาเท้าแตะพื้น แล้วก็ยกขาขึ้นข้างหนึ่งเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนที่สอง กระโดดไปข้างหน้าเล็กน้อย ขั้นตอนที่สาม กระโดดแล้วแตะพื้นแล้วค้างไว้ 2-3 วินาที และขั้นตอนที่สี่ ทำต่อเนื่องกัน 5 ถึง 10 ครั้ง และขั้นตอนที่ห้า ทำสลับกันนะคะ ประโยชน์ของการกระโดดยืนค้างขาเดียวนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง คือการเพิ่มการทรงตัวแบบไดนามิก สอง พัฒนาและการควบคุมกล้ามเนื้อขานะคะ สาม เสริมการพัฒนาการเคลื่อนไหวเร็วๆ เช่น การเล่นกีฬา
ท่าที่ห้านะคะ การยืนขาเดียวก้มแตะพื้น ก็คือกางแขนทั้งสองข้างออก แล้วก้มตัว ก้มตัวไปด้านหน้า ใช้มือขวาแตะพื้น แล้วขาที่อีกข้างหนึ่งเหยียดไปด้านหลัง พร้อมแตะพื้น สลับกัน หนึ่ง สอง ทำแบบนี้ประมาณห้าครั้งนะคะ สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ ท่านี้ช่วยเสริมสร้างการทรงตัว ความสมดุลของร่างกาย และการประสานงานของร่างกาย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ